ใช่เห็ด Lingzhi ไหมทุกคน เขาจะออกมาเป็นหัวดำๆก่อนนะคะ แล้วก็ ใช่ไหมคะ ใครรู้บอกมั่งนะคะ เดี๋ยวโตอีกหน่อยจะได้มาเก็บ เป็นต้นสนนะคะ เป็นตอต้นสน เนี่ยค่ะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เห็ด Lingzhi ลักษณะน่าจะใช่นะคะ เห็ด Lingzhi ค่ะ ป่าสนนะคะ ตอนี้เป็นตอของต้นสนนะคะ